สนช.ยื่นหนังสือลาออกอีกสามคน ที่อาคารรัฐสภามีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติโดยมีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนช.เป็นประธานการประชุมทั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นนางนรณัฐพิมเสนเลขาธิการวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติแจ้งว่าขณะนี้ได้มีสมาชิกสนช.ยื่นหนังสือลาออกแล้วจำนวนสามคนประกอบด้วยนายณรงค์ชัยอัครเสรณีนางกอบการสุริยสัตย์วัฒนวรางกูลและนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินโดยมีผลในวันนี้เป็นต้นไปทำให้สมาชิกสนช.เหลือเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนหลังจากนี้ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะต้องทำหนังสือแจ้งไปยังคสช.ส่วนการแต่งตั้งสนช.เข้ามาเพิ่มเติมนั้นเป็นดุลพินิจของคสช.